ใช่เลยสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี้มันก็คือข้าว ซึ่งถูกผ่านกรรมวิธีในการกระเทาะเปลือกจากข้าวอ่อน เพื่อที่จะทำให้มันเป็นเมล็ดแบบนี้ เรียกว่า impulsive rice นะ หรือว่าข้าวเม่านั่นเอง และสิ่งที่คุณจะเห็นต่อไปนี้ก็คืออาหารพื้นถิ่นทาง North East ของประเทศไทยที่อยู่เหนือเส้น equator ไป 14 องศา 15 ลิบดาเหนือนะ แล้วก็ทางตะวันออก 101 องศา 35 ลิบดาทางตะวันออกนะ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่ตั้งที่เหมาะกับการทำข้าวเม่านะ สำหรับขั้นตอนในการทำกรรมวิธีที่จะทำให้เกิดความอร่อยอยู่ตรงหน้าก็คือการนำธัญพืชหรือนมที่ประกอบไปด้วย soy หรือว่าถั่วเหลืองนะและธัญพืชต่างๆนะที่จะนำลงไปเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าการฟิวชั่นนะโอ้และสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือ pandan leaf นะหรือแถวบ้านก็เรียกว่าใบเตยนะ ลักษณะของการหั่นก็แล้วแต่ใครจะชอบนะ ชอบซอยเล็กๆก็ซอยเล็กซอยถี่นะ ถ้าชอบซอยแบบยาวๆก็ซอยยาวๆนะ โอ้และต่อไปก็คือ โอ้ cocoa sugar แล้วก็ cocoa oil นะ สิ่งที่ผมจะใส่ลงไปก่อนก็คือ ความหวานจาก cocoa sugar ซึ่งผมได้เตรียมมานะวู้มันเหมือนน้ำผึ้งเลย มันคือน้ำตาลที่ถือว่าพิเศษมากเลย นี่ไงอู้มันดูเหมือนอะไรอะไรยืดๆนะ ผมรู้สึกไม่อยากจะคิดเลยว่ามันคืออะไรนะ แต่มันก็คือเหมือนน้ำผึ้งนะโอ้สิ่งที่ผมได้ก็คือความหวานจาก cocoa sugar นะ ต่อไปผมก็จะใส่ cooling steamer cocoa oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใส่ลงไปครึ่งช้อนชาก็พอแล้วนะ ช้อนแกงนะ โอเค ช้อนแกง ผมเข้าใจแล้ว ที่เรียกกันว่าบ่วงประมาณนั้นเนี่ยผมก็คลุกเคล้าเข้ากัน นั่นวันวิเศษจริงๆ มันเป็นความลงตัวที่พอเหมาะที่เราสามารถนำข้าวเม่าแล้วก็นมถั่วเหลือง ซึ่งเป็นสาร emulsion นะหรือว่า emulsifier ของน้ำมัน cocoa oil แล้วก็น้ำตาลเพิ่งผสมคลุกเคล้าเข้ากันนะโอ้เป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็เหมาะเจาะนะ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณ น่าอร่อยมากเลย